คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป่าปอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมอะไรวะเนี่ย แห่งโชคลาภนะทุกคนนะโอเคนะครับเหมือนแปะนอนเลยนะก็เป็นเกมที่ทุกคนมองข้ามเหมือนเดิม เกมที่ผมมองข้ามนั่นแหละนะครับเกมนี้ผมไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะยึดโตเสียงดังยังวะ <laughs> เด็กน้อยเสียงดังแจ๋วๆเลยนะ ก็เป็นเกมที่ผมไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะครับสำหรับค่าย PG นะเป็นเกมอุ้ยนานแล้วนะเกมนี้นะ โอ้โหเกมยุคต้นๆของค่าย PG เลยนะแต่ ไม่เคยเข้ามาเล่นนะ มาเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นทุกเกมให้ดูนะของค่าย PG นะครับใครอยากดูก็กดติดตามไว้นะเล่นทุกเกมของค่าย PG เลยนะเล่นหมดเลยมีเกมอะไรเล่นให้หมด <laughs> แต่ค่าย PP ไม่เอานะแม่งเยอะเกิน อ่ะมา วันนี้ก็พาทุนมา 5,000 กว่านะผมจะไปเบส150เลยแล้วกันนะครับผมมา จัดหนักๆไปเลยหยอกเล่นนะครับ75พอแล้ว เราไม่รู้นะครับว่าเกมมันเป็นประมาณไหนนะไปเบสสูงไปก็ถือว่าเสี่ยงเยอะนะ เอา คิดช้าจัดนะครับผม กูจะกดอีกรอบนึงแล้วแหละแม่งเพิ่งจะคิด โอเค ก็ต้องขอตัวโบดีกว่านะครับเพราะว่ามันคิดเงินช้านะครับผมวัยรุ่นนะไป30รอบพอนะ30รอบพอนะครับผม แม่งลิ้นพันจัดเลยนะขอแค่กลวยไหมสักแก้วหนึ่งดิ แค่กลวยแค่กลวย อ่ะโอเค สวยว่ะดอกนี้สวยว่ะเคเต็มๆนะครับผม ของแท้ วันนี้ก็ว่าพาทุนมา1,000 กว่านะวัยรุ่นนะผมก็ไม่อะไรเยอะนะเพราะว่าเป็นเกมที่เราไม่เคยเล่นนะมาดูเชิงดีกว่านะ ก็ขอกำไรสัก เอ้าอะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยเป็นวายว่ะ แปะยืนนะครับเกมนี้แปะยืนนะ <laughs> ไม่นอนมีหัวล้อซ้ำด้วยปอบ เฮ้ยเฮ้ยเต็มจอเฮ้ย อะไรเนี่ย ฟีเจอร์พิเศษนะครับผมวัยรุ่นเอาของจริง กะจะบอกว่าขออะไรสัก 2,000 พอนะคลิปนี้เอ้ยถึงยังวันเนี้ย <laughs> เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับผม พาทุนมา 5,000 นะขอบวกสัก 2,000 อะ เพราะเป็นเกมที่มันไม่นิยมเลยนะเกมนี้นะ อ่ะโอเคขอสวยๆ คือวายมาเยอะจัดนะวัยรุ่น โหเอาเรื่องว่ะ เกมที่ทุกคนมองข้ามนะแต่มันจ่ายไม่โหดเท่าไหร่นะครับ คือผมมองว่ามันจ่าย ก็ได้อยู่นะคือไม่ถึงกับโหดนะเพราะว่าเบส75นะ เอ้ยคุณอย่าลืมนะว่าเบส75นะครับ แต่ก็ขยันจ่ายอยู่นะถือว่าจ่ายบ่อยนะครับผมอ่ะให้อภัยได้นะอย่างนี้ให้อภัยได้นะครับผม <laughs> ของจริง ก็ยังไงดีจะไปต่อดีไหม ขอไป150สัก ไม่เอาวะไม่กล้าวะ150 10รอบก็ 1,500แล้วนะ อ่ะขออีกสัก10รอบพอมา10รอบพอนะเอาอะไรวะเนี่ย เต็มกาลาบิลนะครับผมของแท้840นะครับเอาเรื่องอ่ะไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเหลือ9หมุนนะเฮ้ยหมุนซ้ำมีหมุนซ้ำด้วยว่ะ โอ้โห หมุนซ้ำไม่เด็ดเท่าไหร่เลยนะ <laughs> มีหัวเราะตามกูด้วยบักปอบ โอ้โหย่อเย้ยอีก อ่ะ937นะครับรางวัลก็โตเฉยเบส75เลยเว้ยบักปอบ เบส75เลยเว้ยทิศ หัวจะปวดเฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยวายอย่างเยอะจัดนะครับเฮ้ยได้หมุนอีก ได้หมุนฟรีอีกรอบนึงเปล่า อ่ะมาดูกันนะครับว่ามีตัวหมุนฟรีหรือเปล่านะ โอ้โห เท่าไหร่วะ1,395เขาถือว่า จ่ายไม่ถึงกับแพงเท่าไหร่นะ เฮ้ย เต็มเต็มเต็มนะครับมังกร เท่าไหร่นะขออนุญาตกดหยุดไปเลยดีกว่านะ แม่งยังสุดว่ะ เชี่ยมาเฉยเลย กะว่าจะบวก 2,000 นะแม่งบวกยับเลย เอาเรื่องว่ะเกมที่ทุกคนมองข้ามนะครับผมของจริง ก็โอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะวัยรุ่นนะก็โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผม